ช่วยกันปราบปลาหมอคางดำครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิตยารักษาราชนะคะ หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัด นนทบุรีนะคะ ก็กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นการกำจัดปลาหมอคางดำนะคะ ที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในอำเภอ บางกรวยนะคะ จังหวัดนนทบุรี โดยได้ประสานกับทางกลุ่มอนุรักษ์สัตว์น้ำบ้านสารกลาง ปลายบางนะคะ ได้ร่วมกันกำจัดปลาหมอคางดำนะคะ โดยเดี๋ยวจะนำสมาชิกกลุ่มอะค่ะออกไปนะคะ จับโดยการเหวี่ยงแห แล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้วางข่ายไว้แล้วเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะนำมาทำเป็นน้ำปลานะคะ เพราะว่าโครงการนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท CP นะคะในการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เช่นโอ่งนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็ จัด วิทยากรนะคะมาอบรมนะคะในการทำน้ำปลาในวันนี้ค่ะ แล้วก็ ในกิจกรรมนี้นะคะในโครงการนี้ก็เพื่อกำจัดสัตว์น้ำเอเลี่ยนนะคะที่มีการแพร่ระบาดอยู่ใน เขตจังหวัดนนทบุรีนะคะให้เบาบางหรือว่าให้น้อยที่สุดนะคะ บางทีเนี่ย ตอนนี้ค่ะมันอยู่ในช่วงที่น้ำขึ้นนะคะในการจับเนี่ยอาจจะได้ปลาน้อยแต่เราก็พยายามหานะคะโดยใช้ วัสดุอย่างเช่นตะข่ายนะคะแล้วก็แหโดยมีผู้ที่ชำนาญการนะคะอย่างเช่นเป็นชาวบ้านนะคะมาร่วมกันจับนะคะโดยวันนี้ก็เลยเป็นการลงแขกลงคลองนะคะของจังหวัดนนทบุรีอีกทางหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมกำนันวิวัฒน์กินภูลครับกำนันตำบลสารกลางนะครับ ก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับของ กรมประมงนะครับในการกำจัดปลาหมอคางดำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมประมงนะครับ ที่มา แนะนำแล้วก็ให้ความรู้ เกี่ยวกับ การจับปลาหมอคางดำแล้วก็นำไปแปรรูปนะครับ มาเป็นน้ำปลาหรือว่าปลาแดดเดียวนะครับ ก็ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ที่ได้ร่วมกันจับปลาหมอคางดำเนี่ย ให้รู้จักวิธีการทำน้ำปลาหรือการนำปลาหมอคางดำเนี่ย มาแปรรูปต่างๆนะครับ เพื่อ รณรงค์ให้ ช่วยกันนะครับกำจัดปลาหมอคางดำให้เหลือน้อยหรือว่าหมดไปในพื้นที่นะครับ ช่วงนี้ปลาหมอคางดำก็ถือว่ายังมีเยอะอยู่นะครับ ในตำบลสารกลางของอำเภอบางกรวยนะครับ ก็ขอขอบคุณทางกรมประมงนะครับ แล้วก็ทาง CP นะครับที่มาให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็มีการอบรมฝึก อาชีพการทำน้ำปลาหรือการทำปลาแดดเดียวอะไรแบบประมาณนี้นะครับ เพื่อให้กลุ่มเราได้ ช่วยกัน แล้วก็บูรณาการร่วมกันกับชาวบ้านนะครับ ช่วยกันจับ เพื่อให้ปลาลดน้อยลงครับ
สวัสดีครับ ผมธีรพงศ์ครับก็เป็น ตัวแทนของบริษัทเจริญพันธุ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับหรือ CPF นะครับ ในส่วนของจังหวัดนนทบุรีนะครับที่มีการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับใน 19 จังหวัดนะครับที่มีการแพร่ระบาดทาง CPF เองก็ ให้ความสำคัญกับทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ได้มาส่งเสริมสนับสนุนนะครับการ ของ ประมงจังหวัดนะครับในการที่จะกำจัดปลาหมอคางดำจากออกจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับโดยในมาตรการแรกของทางกรมประมงนะครับที่จะมีการลงแขกลงคลองนะครับกำจัดปลาหมอคางดำนะครับทาง CPF เองก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับในเรื่องของอาหารน้ำดื่มนะครับที่มาช่วยในการที่ ลงแขกลงคลองนะครับนอกจากนี้ก็จะมี พวกอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการจับปลานะครับไม่ว่าจะเป็นแหอวนหรือตะข่ายนะครับทางเราก็สนับสนุนทางประมงจังหวัดนะครับแล้วก็จะมีมอบเรือด้วยนะครับในการที่มาร่วมกันในการจับปลาหมอคางดำ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการนำไปใช้ประโยชน์นะครับทางเราก็มีการสนับสนุนนะครับทาง ประมงจังหวัดร่วมกับทาง กำนันตำบล เดี๋ยวนะตำบลสารกลางนะครับ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ทางกำนันเองก็มีอยากจะทำ น้ำปลาที่ เอาปลาหมอคางดำมาใช้ประโยชน์นะครับทางเราก็สนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำปลาว่าจะเป็นพวกโอ่งพวก อุปกรณ์ที่ใช้ในการร่วมกันทำน้ำปลาโดยเราก็มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีเอาวิทยากรนะครับมา ช่วยสอนนะครับทางกลุ่มของทางกำนันนะครับที่จะร่วมทำน้ำปลาก็ตอนนี้ก็วันนี้เองก็จะมีการ ทำน้ำปลาด้วยนะครับมีการเอาปลามา หมัก โดยสัดส่วนของการทำน้ำปลาเนี่ยใช้ปลา4ส่วนกับเกลือ1ส่วนนะครับ2อย่างเองนะครับที่ใช้ในการทำน้ำปลาแล้วก็ใน น้ำปลาเนี่ยจะหมักประมาณสัก 8-10 เดือนนะครับก็จะมาใช้รับประทานได้นะครับก็อยากจะส่งเสริมสนับสนุนนะครับในส่วนของภาคประชาชนสังคมนะครับ ปลาหมอคางดำเนี่ย มันเป็น alien species ก็จริงนะครับแต่ มันเป็นปลาชนิดหนึ่งนะครับ สามารถนำมาบริโภคได้นะครับ เป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกเรา ช่วยกันนะครับนำปลาหมอคางดำมาใช้ประโยชน์ มันก็จะช่วยส่งเสริมทำให้ ปลาหมอคางดำเนี่ยหมดไปจากธรรมชาติ หรืออยู่ในธรรมชาติอย่างสมดุลได้นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็ทีม ในภาคสังคมนะครับช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็นำปลาหมอคางดำมาใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับ
อ๋อหัวมันจะใหญ่นะ อืมอ๋อ
มันจะอมไข่ไว้ในปากมันก็เลยโอ้โหมันเลยก็
มันเลยต้องมี นี่ไง มี ใช้ท่าอะไรได้เลยฮะตามสบายเลย แบบนี้ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่
ท่าเรือ
โอเคครับ แล้วกล้องไหน
หนึ่ง
กดไลค์ค้างไว้เลยครับกดไลค์ค้างไว้เลย
หนึ่งสอง
ได้ไปเอาไอ้นั่น